BTS ทิ้งปริศนาบนทวิตเตอร์กับรูปภาพของเหล่าสมาชิก แฟนๆชาวไทยฮือฮาหนักมาก สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้ช่อง Style NEWS ของเราจะมาพูดถึงหนุ่มๆวง BTS ศิลปินชื่อดังจากประเทศเกาหลีใต้ ด้วยปัจจุบันนี้ต้องยกให้วง BTS หรือบังทันโซยอดันเป็นอย่างมาก ไม่ว่าพวกเขาจะเปิดตัวเพลงไหนออกมานะคะซึ่งก็ประสบความสำเร็จพลุแตกกันมาหลายเรื่อง กับความดังมีชื่อเสียงอยู่ทั่วมุมโลกค่ะ แฟนๆต่างชื่นชมถึงความสามารถทางด้านดนตรี คอยสนับสนุนทุกๆผลงานอยู่เสมอกับเรื่องนี้ค่ะสำหรับหนุ่มๆบังทันโซยอดันได้อัพรูปภาพทางใน Twitter และ Weverse ค่ะ มีรูปภาพโทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุดค่ะกับ Samsung ที่หนุ่ม BTS ได้เป็นพรีเซนเตอร์สัมผัสประสบการณ์สมาร์ทโฟนจอพับได้ค่ะกับ Galaxy Z Flip สาม งานนี้ได้หนุ่มชูก้ามาเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับทาง Samsung อีกด้วยค่ะ กับเพลง Over the Horizon ทาง Twitter ยังเป็นทางการของวง BTS นะคะ ได้มาอัพรูปภาพแบบรัวๆค่ะ สามโพสต์ แปด รูปภาพก็จะได้เห็นว่านี่ไม่ใช่แค่มีโทรศัพท์ธรรมดาอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ แต่มีรูปภาพของเหล่าสมาชิกตั้งเป็นวอลเปเปอร์อีกด้วย รูปภาพของแต่ละคนนะคะก็คือแกงหรือไม่แกง เริ่มจากโพสต์แรกนะคะกับแคปชั่น My New Z ไฟว์ โพสต์ที่สองค่ะกับแคปชั่น BTS Edition มีรูปภาพของจีมิน อาร์ เอ็ม J-Hope และพี่จิน โพสต์ที่สามตามคำเรียกร้อง รูปของแทยอง ชูก้า และจองกุกน้องเล็กนั่นเองค่ะก็จะได้เห็นว่าใครเอ่ยโดนแกงมากที่สุดกับสามโพสต์แปดรูปภาพที่ทิ้งปริศนาไว้กับรูปที่แท้โดนใจแบบนี้ เรื่องนี้ค่ะถึงกับขึ้นเทรนด์ไทยหลายแท็กด้วยกันกับแฮชแท็กกุ๊กวีจองกุ๊กนำจุนนั่นเองค่ะทุกๆคนอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากช่องของเราด้วยนะคะ